ฮัลโหลก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้เราก็มา ผมขอเอา skeleton นะครับผม เอาโหมดเอาฝันร้ายเนาะ เอา โอเคผม โอเค ผมอยากได้ trick or treat อ่ะมันดูดีเลย โอ้ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาใหม่เอาใหม่โอเค ผมขอเอา trick or treat ดีกว่าเนาะมันดูดีอ่ะ มันเข้ากันเลยนะเนี่ย เหมือนมัน bug อีกแล้วนะ ไอ้ bug เวเนี่ย bug ไม่ jump scare มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพราะว่าผม เล่นตามปกติเลย มันดูเข้ากันมากเลย เฮ้ย skeleton มาแล้ว เออท่านผู้ชมเป็นไรไม่รู้นะมัน bug อีกแล้วอ่ะมัน bug อีกแล้วอ่ะ มัน bug อีกแล้วโอ้โห bug ไม่ jump scare นี่ผมเกลียดจริงๆเลยผมชอบนะเวลา jump scare มันดูดี ไป โอ้ชิบหาย Skeleton มาแล้วไปไหนวะ ลงล่างเถอะ สงสัยรอบนี้ผมคงจะไม่ได้ขึ้นไปแล้วมั้ง ไม่รู้อะ ถ้าผมเก็บครบก่อนเดี๋ยวผมจะไป trick or treat กับมันก่อน โอเคไม่มีมันยังไม่มา เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ขึ้นไปนะ เพราะว่าผมเก็บครบแล้วไงแต่ว่าผมก็จะขึ้นไปอยู่ดีอะเพราะว่ามันมีไอ้เจ้าฟักทอง โอ้ เฮ้ย skeleton มาแล้ว เฮ้ย skeleton ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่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 ยอมหรอก Skeleton มาอย่างเท่เลยมันเดินแบบมันเดินกระเพกขามาเลย ไปเลยเจ้าฮาโลวีน ไม่มีอะไร ขออายหน่อย โอ้ได้โบนัสแล้ว มาแล้วมาแล้วไปไป มา ผ่านแล้วเว้ย เอาผมแถมให้นะ โอ้ มันเอาอีกแล้วเหรอ
ใกล้จะสงกรานต์แล้วอะแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี รู้ยังว่าดังไม่
เดี๋ยวผมขอแถมหน่อยกันแล้วกัน ผมแถมให้นะ ผมแถมให้ มาเดี๋ยวผมแถมให้ โอ้ ไม่ใช่อย่างนี้สิ มา โอเค ไปเดี๋ยวผมแกล้งผีไม่สนุก โอ้หมากัดกัน เสียงแม่มดนะฮะ ไปแล้ว แต่จบแบบละคร